สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งแม่ใหญ่หม่องลาวสอน สอนหยังล่ะบัด สอนกุ้ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาเอิ้นอีหยังก็เอาสวิงอันนี้เอานี่แหม
ค่ะ
เขาเอิ้นหยัง
แข้งกุ้ง
แข้งกุ้ง
บ่แม่น นะคะ ตากุ้งไม่เหยาะค่ะ
ตากุ้งไม่เหยาะ
ตากุ้งไม่เหยาะค่ะ
กุ้งฝอย นำไฮ่นำนาเฮานี่ล่ะพี่น้อง เอาซ้ำพอได้กินได้หยัง บ่แม่นพอขายเนาะ
ค่ะ
ซ้ำพอได้กินนี่นะ เฮ็ดกุ้งเต้นจัก
ก้อยเต้นนะคะ กับเป็ดกับเหล้าขาวนี่ค่ะ เพิ่นเห็นแล้วบ่หนู เห็นแล้วบ่กุ้ง
ยัง
เห็นไหม
เห็นแล้ว ให้เพิ่นเบิ่งแล้ว ดองแดงเพิ่นกำลังลงมาพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
กำลังลงมาก็ได้แน่อยู่
บาทหนึ่งก็พอ
เอาเฮ็ด เฮ็ดอีกเบิ่ง
ปลาขาย
<laughs> กำลังอันนี้เนาะ โอ้พี่น้อง กำลังระบายน้ำออก สิจับปลาขายค่ะ ก็บ่ให้ถึงขนาดน้ำแห้งนะคะ เพราะว่ามีลูกปลาหลาย เอาเบิ่ง จักบาท
นี่บ่บาท มาไล่ตัวถึงขายหน้าขายตา
มาถ่ายให้พี่น้องเขาเบิ่งสิ หมานบ่น้อ แม่ใหญ่หม่องน้อ
บ่ค่อยหมาน บ่ค่อยหมาน
บ่ค่อยหมาน
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวให้หมานเอาอีกอย่างหนึ่ง ไปเบิ่งในถุงเลย แป๊บเดียว
<laughs> ก้อยกุ้งกินเที่ยงพี่น้อง สิพอได้ก้อยบ่น้อ ถ้าเบิ่งพี่น้อง <laughs> มีเพิ่นว่า สิออกก่อนแล้ว สิบ่แล่นหนีก่อนบ่ เอาคือเทใส่จั่งซั้นล่ะบัด พอแล้วบ่ คือบ่ตัก ตักให้เพิ่นเห็นแหน่จักบาท เสือนะ ติดเสือไหม ติดเสือกระดุม
ส่ำนี้ก็พอค่ะ
โอ้ย
สวยจังเลยค่ะ
โอ้
มาเด้อค่ะ ก้อยเต้นค่ะ
แม่ใหญ่หม่องลาวว่ากินสองคนเด้อมื้อนี้ ค่ะ ลาวว่า
สองคนเด้อค่ะ
<laughs> กินหลายคนบ่ได้เด้ บ่อิ่ม
บ่มีผู้กินนำค่ะ เพิ่นผิดกระเพาะเพิ่น
บ่
โอเคค่ะ
อยู่สองสามคนนี่ล่ะ พอได้กินเนาะ บ่ซีเรียส บ่จำเป็นต้องเอาหลายกว่านี้
พอแล้ว ใส่ผักหอมผักบัวหั่น ขายจานละ
บ่
60 บาทถึงกัน
โอ้ เพิ่นว่าใส่ข้าวหอม ใส่หอม ใส่ข้าวคั่วเข้า ได้จานละ 60 เพิ่นเด้อ ส่ำนี้แล้วว่า ไปติล่ะ
เคยก้อยขายเนาะอยู่บ้านเนาะ
โอเคค่ะพี่น้อง ไปเตรียมกินก้อยกุ้งค่ะบ้าน
ไปแล้วนะคะ